ขับก็จะอันตรายสิ แต่มันง่วงนะมันหลับในอะไรเงี้ย
อีกสี่ร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังทางพิเศษประจิมรัถยา
ซีรีส์เกี่ยวอะไรกับผีโพงไม่มีนะผีโพงไหนอะ <laughs> เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ขับต่อตามทางทางพิเศษประจิมรัถยา
พี่ฟ้าย้อมผมสีอะไรสี น้ำตาลค่ะ ทางด่วนได้เลยรู้ได้ไงอะถนนมันขลุกขลักใช่ไหมมันคลึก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 ใช่ไหม หรือไม่ก็เป็นที่ยาง พี่ฟ้าอ่านเม้นต์หนูหน่อย ผัวในอนาคตโอเค โอเค เดี๋ยวว่ากัน พักผ่อนเยอะๆนะ ขอบคุณครับ บอกเลิกแฟนแล้วค่ะ เพื่ออะไรคะ แล้วบอกพี่ทำไม <laughs> ด้วย เห็นคนทำตำนาน อิงฟ้าในแอป X เยอะมาก แล้วก็ไปนั่งไล่ดูแล้วพี่ฟ้าก็รู้สึกเออว่าจริงๆตำนานกูก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หลากหลายเนาะ ไม่กี่ปีเองทำไมตำนานมันเยอะขนาดนั้น อยากอยู่แบบนี้นานๆจริงเหรอแบบโยกโยกเนี่ยเหรอแบบกึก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 อย่างเงี้ยเหรอ อยากทำพริกเกลือให้ชิม เออ นะคะมะยงมะชิดอะไรนะมะปราง อะไรนะ อะไรนะพี่ซันลูกส้มๆอ่ะ
มะยงชิดเหรอ
มะยงชิดอะไรเนี่ย หมดแล้วนะ ใครจะเอามาเติมสต็อกเอามาเติมได้นะคะเพราะกินหมดเกลี้ยงบอแบ พริกกงพริกเกลืออะไรเงี้ย นะคะ Speak English. Yes. ว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ อ่าอ่าน inter fan ก่อน อิงฟ้า what your favorite food in Vietnam? อืม เออพี่ซัน ต้มมันนะเขาเรียกอะไรนะ
ต้มอะไร
ต้มที่เราชอบกินที่เวียดนามแซ่บๆอ่ะ Wait wait a minute นะ
เออ อะไรนะ
เฝอ
เฝอ
I love pho so much. Favorite food in Vietnam. ใครส่งมาเนี่ย ถึงจะหน้าตาดีแต่ก็ไม่รับนะคะ กลัว Watching from Philippines Mabuhay Philippines. คุณพี่ขอบคุณนะคะ นึกว่าหายไปแล้ว สบายดีนะ ขอบคุณนะคะ แป๊บหนึ่งอิงฟ้า please please speak English. I don't understand Thai. Why why you don't learn Thai language นะ Thai language is so easy นะ Please learn Thai. I can teach you นะ Thai language นะ
อีกสามกิโลเมตร ใช้สองเส้นทาง
ฉันรักคุณเนี่ย
ใช้ทางออกดินแดง และทาง
Meaning I love you. I'm so hungry meaning ฉันหิวมาก เออฉันหิวมาก <laughs> meaning I'm so hungry เห็นไหม Easy. โอเค I try อุ๊ย อะไรวะ โอเค I try to speak English for your guy นะ โอเค So cute, thank you so much. อะไรอะ อะไรนะ โอเค อ่านไม่ทันละ Miss you, miss you too guys. น้ำหอมแจนยูหอมมากจริงค่ะ ไปเจอกันได้นะคะ วันที่สิบหกก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์สวยมาก ฉ่ำมากพรีเซนเตอร์คนนี้นะคะ ที่ยูเนียนมอลล์ อุ๊ย น่ารัก อุ๊ย เอา โฟกัสไม่ถูก อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ถูกนะคะ พูดภาษาเวียดนาม Giây phút em gặp anh là em xê em xê ติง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 ตังตังติงตังติงติงติงตังตังตัง
อีกห้าร้อยเมตร ใช้สองช่องทางขวา เพื่อใช้ทางออกดินแดงพระรามเก้า
ถูก กินข้าวหรือยังยังเลย ก๋วยเตี๋ยวถึงละ กว่าจะไปถึงนะคะ เส้นอืด
ใช้สองช่องทางขวา
กำหนดไว้
เพื่อใช้ทางออกดินแดง
อุ๊ย
พระรามเก้า
so handsome นะ
อีกหกร้อยเมตร กลับเข้าไปยังทาง
So เก๊กอะ very เก๊กอะ I'm so tired today. I just live I just live streaming. I live streaming because I want to talk with your guy. Miss you. ไปเรื่อยเลยนะคะ
กลับขวาไปยังทางพิเศษสวนบ้าน
Happy to see you, me too. Oh, thank you, thank you for gift. เอ่อไต้หวันแฟน see you next month นะ เมนไทยหาย พอมีลำลำค่ะ จะได้ดูสโนไวท์ใช่ ความฝันอีกหนึ่งอย่างที่อยากพากย์เสียงการ์ตูนหรือว่าพากย์แบบดิสนีย์นะ แต่ว่า วันหนึ่งก็คงจะมีโอกาสนะคะ เราเจอที่สงขลาได้เลยค่ะ Thank you for gift. Can you say Mahakita? Yes, of course, Mahakita. เดี๋ยวได้เห็นพี่ฟ้าขับรถแน่นอน ไปสงขลาเหรอใช่ แก้มน่ากัดมาก กัดดิ กล้องมันไม่โฟกัสอะ อู้ ขอบคุณนะคะ Thank you for gift ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ Where are you going? Go home. Go your heart. I'm kidding. I'm go home นะ Finish work.
แปดร้อยเมตร ชิดซ้าย เพื่อวิ่งบนทางพิเศษสุรทิศตามป้ายดินแดง
Are you tired? Um, little bit.
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนทางพิเศษสุร
But sleepy นะ อยากปัดผมให้เอาสิ
ขับต่อไปบนทางพิเศษสุรทิศ เจ็ดกิโลเมตร
ไปไหนคะ กลับบ้าน หัวเผลอฟูมาแล้ว โอเคทุกคนไปแล้วนะ พอจะหายคิดถึงกันบ้างนะ รักทุกคนนะคะ เจอกันวันที่สิบหกนะครับ ใช่ปะ น่าจะใช่เพราะช่วงนี้พี่ฟ้าก็ยิงยาว ถ่าย ซีรีส์ยาวๆ กอดกอดกอดรักทุกคนนะ อยากมีผมเยอะแบบพี่ฟ้าซันซิลเลยค่ะ กอดกอด See you. Thank you for gift guy. Thank you for support in live streaming. See you next live. Bye. Good night.